สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีกันนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาดูตลาดน้ำตกแห่งแรก แล้วก็แห่งเดียวของโลกนะคะ นั่นก็คือตลาดน้ำตกกวางโจวค่ะ
เดิมทีตรงนี้เป็นที่พื้นที่แห้งแล้งนะครับ น้ำสักหยดเดียวก็ไม่มีถึงเวลาหน้าแล้งแล้งแล้งเหมือนทะเลทรายมันมีแต่ไฟป่าน้ำที่เราเราเราเก็บไว้อย่างนี้ตอนนี้เราคือทำระบบแก้มลิงเราก็ทำบริหารจัดการน้ำและปลูกป่าตามแนวผลิตตรงนี้คือฝายฝายฝายทดน้ำพอเราสร้างเสร็จแล้วเราก็มีโครงการว่าเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราควรจะมีตลาดน้ำบนภูเขาซึ่งต่างกว่าจากคนอื่นไปแล้วก็เราก็หาวิธีว่าเราจะช่วยชาวบ้านได้ยังไงเราเราไม่ได้ให้ให้แม่ค้ามาเช่ามาอะไรอย่างนี้เราก็ช่วยให้เด็กชาวชาวแล้วก็แม่บ้านชาวชุมชนที่ยากจนยากไร้ มาได้มาขายของ
ตลาดน้ำตกกวางโจวจะเปิดบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดราชการค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกหลานชาวชุมชนที่นำเอาของท้องถิ่นมาจำหน่ายกันบางอย่างนะคะอาหารบางชนิดก็หาทานได้ที่นี่ที่เดียวค่ะอย่างเช่นผัดไทยม้งแหมเจอเมนูนี้เข้าไปงงกันเป็นแถวใช่ไหมล่ะคะจริงๆแล้วเนี่ยผัดไทยม้งเนี่ยก็เป็นสูตรชาวม้งแท้ๆเลยนะคะแต่ที่แตกต่างจากผัดไทยทั่วไปก็คือว่าปกติผัดไทยจะนำเอาเส้นมาผัดกับน้ำมะขามแต่ผัดไทยม้งเขาจะใช้น้ำผลไม้รวมมาผัดกับเส้นค่ะเพราะฉะนั้นรสชาติที่ได้ต้องบอกว่ากลมกล่อมค่ะ ส่วนอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองเพชรอย่างขนมหม้อแกงที่นี่ก็มีให้ทานกันด้วยนะคะแต่มาแบบหม้อแกงในกระบอกไม้ไผ่ค่ะก็มีการประยุกต์กันขึ้นมานะคะแม่ค้าเขาบอกว่าหม้อแกงกระบอกไม้ไผ่ของที่ร้านจะมีหน้าผลัดเปลี่ยนกันค่ะบางวันก็เป็นหม้อแกงข้าวโพดบางวันก็เป็นหม้อแกงเผือกแต่วันนี้ที่เราเห็นนี้นะคะก็คือหม้อแกงฟักทองโรยหน้าด้วยหอมใหญ่ค่ะนับว่าแปลกมากๆและหอมด้วยนะคะเนี่ยนอกจากนี้อาหารอีสานที่ทุกที่ต้องมีก็คือส้มตำค่ะที่นี่ก็มีให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันด้วยนะคะที่เด็ดของร้านนี้ขอแนะนำเลยนะคะส้มตำปูแป้นกินกับส้มตำส้มโอค่ะแหมรับรองแซ่บเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นการทานแบบชาวกะเหรี่ยงค่ะเพราะว่าลูกหลานกะเหรี่ยงเนี่ยมาตำกันเองกับมือเลย ส่วนใครที่ชอบทานปลาร้านนี้เขามีเหมือนกันนะคะปลากดนาแท้ๆอบแห้งมาขายตัวละสี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะส่วนขนมไทยที่หายากเมื่อมาถึงที่นี่แล้วต้องทานก็คือขนมลูกตาลตะโนดค่ะ หลังจากอาหารคาวหวานไปเรียบร้อยแล้วนะคะมาถึงเครื่องดื่มค่ะเมนูที่อยากจะแนะนำนะคะรับรองทานแล้วชุ่มคอชื่นใจน้ำแว่นแก้วปั่นค่ะน้ำสมุนไพรตระกูลเดียวกับใบบัวบกนะคะที่สำคัญสรรพคุณของมันเนี่ยก็คือบำรุงผิวพรรณลดรอยเหี่ยวย่นแถมยังบำรุงหัวใจให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่แล้วไม่พลาดนั่นก็คือกิจกรรมสปาปลาค่ะ เป็นปลาบำบัดนะคะ สปาปลาธรรมชาติแห่งแรกที่อยู่กลางป่าห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติลำธารและก็สายน้ำค่ะ
เมื่อก่อนนี้ตรงนี้จะเป็นพื้นน้ำเฉยๆแล้วก็แต่พอสักพักจะมีปลาภูเขามาปลาภูเขาที่นี่คือตาปลาตะเพียนนะครับปลาสูบปลาซิวเขาตอนแรกๆก็จะไม่ยังยังไม่มีปลาปลาเกิดขึ้นจนกระทั่งเราเราค้นคิดว่าจะทำยังไงจะให้สปาปลาธรรมชาติเกิดขึ้นแห่งเดียวในนี้เราเราก็เลยมาทุกวันทุกวันเราก็ฝึกเขา ฝึกเขาเราจะนั่งเช้าบ้างเย็นบ้างกลางวันบ้างเย็นบ้างแล้วเรานั่งทีแรกเรายังไม่ให้อาหารเขาห้อยขาลงไปนะห้อยขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราเราขึ้นเราก็ขึ้นไปอย่างนี้พอวันที่สองเราพอเราเราเราห้อยขาไปเราก็พอเราจะขึ้นเราก็ให้อาหารเขา ให้ให้อาหารแล้วเราก็ให้อาหารทีละนิดนะแล้วเราก็เอาเอาเท้าขึ้นหลายหลายเดือนต่อมาเราห้อยขาแล้วก็เพิ่มปริมาณอาหารเพิ่มขึ้นเพิ่มคราวนี้เขาก็จะติดเขาก็จะมามาจำนวนเพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็วนเวียนกันไปตอนนี้จนกระทั่งสปาปลาของเราเป็นสปาปลาแห่งเดียวและแห่งแห่งแรกในในโลกที่เป็นปลาธรรมชาติ
ก็รู้สึกดีอะค่ะตอดรู้สึกตอนแรกก็รู้สึกเจ็บแต่พอต่อไปมันก็ชินแล้วก็มาหนนี้หนที่สองแล้วก็เลยติดใจ
เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเห็นธรรมชาติที่มันยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ
เที่ยวทีเดียวได้ครบเลยนะคะ ทั้งใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ทำสปา แถมยังอิ่มอร่อยกับอาหารสุดพิเศษ ก่อนกลับแนะนำอย่างนี้ค่ะ อย่าลืมไปขอพรต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ต้นไทรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นต้นไทรเก่าแก่ค่ะ ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ และมักจะมีคนมาขอพรบนบานศาลกล่าวเรื่องต่างๆ มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขอให้สุขภาพดี การงานค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขอลูกก็สมปรารถนาด้วยนะคะ และก็จะเห็นได้ว่าผู้คนนิยมมาแก้บนด้วยเสื้อผ้าชุดไทย ดูสิคะมีชุดไทยแขวนอยู่เกือบร้อยชุดเลยละค่ะ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เก๋มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ค่ะ ตลาดน้ำตกกวางโจวนั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นแห่งแรกและก็แห่งเดียวของโลกเลยทีเดียวค่ะ อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี ในวันพรุ่งนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปต่อค่ะ ไปกันที่หัวหินนะคะ จะพาไปที่ไหน พรุ่งนี้กลับมาติดตามชม วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ